ครับ สภาพสวยๆเลยนะ คันนี้ ถ้าจะเอาก็เอาไปจริงๆมัน350,000 บาทครับผมให้ไป320,000 บาทก็พอ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังสตาร์ทแล้วขับดู สตาร์ทเลย ติดง่ายครับ ไปเลย มีท่อซิ่งให้ด้วยนะครับ เอาไป320,000 บาทพอครับส่งฟรีให้ถึงบ้านเลยนะ มีผานหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ เดินหน้าไป ถอยหลังมา พอ เปิดเครื่องดูเปิดเครื่องดู รุ่นนี้มีเทอร์โบนะครับ สภาพเครื่องสวยมากครับไม่เคยแกะไม่เคยซ่อมเลยนะครับ โอเคพ่อ